แล้วก็ที่ขอบคุณจริงก็คือพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามในวันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ปลื้มปิติจริงๆท่านอาจจะต้องเปลี่ยน บูธในความรู้สึกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมพูดต่อจากอาจารย์วิโรจน์เนี่ยมันจะเป็นคนละแนวกันเลยนะครับ ด้วยจากว่าเราเป็นข้าราชการนะอยู่ในวงวิชาการมาตลอดสามสิบหกปีที่รับราชการ นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะติดในเรื่องของวิชาการ ผมอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะที่บอกยังไม่มีป้าย นะครับยังไม่ได้ติดป้ายเลยนะครับไม่ใช่ป้ายแดงด้วยนะครับเพิ่งออกจากโชว์รูมใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ติดป้ายเลยไม่ได้ป้ายแดงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่ามา มา ขึ้นเวทีวันนี้เนี่ยก็อย่างที่พี่โอ๊คพูดไปแล้วนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับ ผมอยากทำตราดให้เป็นได้มากกว่านี้ถ้าเรามองศักยภาพของจังหวัดตราด ถ้าเรามองภาพออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่าจังหวัดตราดของเราเป็นจังหวัดที่มันอุดมสมบูรณ์จริงๆเรามีทรัพยากรมากมาย เรามีทะเลเรามีภูเขาเรามีน้ำตกเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะกูดทะเลตราดต่างๆเหล่านี้เรามีชายแดนที่ติดกับเพื่อนบ้าน นะครับ เราเป็นแหล่งเป็นเมืองเกษตรกรรม นะครับเป็นแหล่งผลิตผลไม้ส่งออกแล้วไม่ใช่ส่งออกธรรมดานะครับเราเป็นแหล่งผลไม้ส่งออกที่ออกก่อนที่อื่นในประเทศไทย นะครับออกก่อนที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นผลไม้จังหวัดตราดจึงมีความสำคัญมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าสำคัญยังไงครับ แต่ทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนชาวตราด ยังเป็นเหมือนเดิม นะครับผมอยู่มา ผมเกิดที่ตราด นะครับ ผมเป็นคนตราดโดยกำเนิดเรียนที่โรงเรียนวัดทหารจบมัธยมที่เขาสมิงวิทยาคมแล้วก็ไปเรียนเกษตรนะครับ เนี่ยผมก็มาก็ยังตราดยังเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าตราดเราเป็นได้มากกว่านี้ผมและทีมบริหารจึงคิดคำนี้ขึ้นมานะครับเราจะเป็นไปได้มากกว่านี้นะครับถ้าเรามีการเมืองท้องถิ่นที่ดี นะครับ เราทำให้เศรษฐกิจปากท้องของคนตราดดีและทำให้สังคมดีนะให้คนตราดมีความสุขนี่คือความตั้งใจของผมที่ผมเข้ามา ลงสนามการเมืองท้องถิ่นในวันนี้ นะครับ ผมมี เหตุผลอยู่ ห้าหก ประการ ที่จะบอกว่าเราจะทำ ตราดให้เป็นได้มากกว่านี้ เหตุผลแรก นะครับเหตุผลแรกอาจารย์วิโรจน์บอกไว้แล้ว นะครับตราดจะเป็นได้มากกว่านี้ ถ้าเลือกชลธีเป็นนายกอบจครับ ขอบคุณมากครับผมอาจจะต้องเดินไปเดินมานิดนึงนะครับนะครับ ผมบอกแล้วผมเป็นคนตราดโดยกำเนิดนะครับแล้วก็ ผมก็มีความตั้งใจนะครับเมื่อผมลาออกจากราชการผมก็จะมาพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดของผมนะครับผมเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกนะกรมวิชาการเกษตรที่สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่าเป็นมือปราบทุเรียนอ่อนนะเพราะผมเป็นคนที่ก่อตั้งทีมเรียบเกี่ยวนะขึ้นมา สมัยก่อนเนี่ยเราพูดถึงเรื่องทุเรียนอ่อนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาสามสิบปีมันแก้ไม่ได้ นะครับแล้วทุเรียนอ่อนก็จะทำให้ ราคาทุเรียนมันตก นะครับเราส่งทุเรียนไปจีนแล้วก็มีพวกไม่หวังดีเอาทุเรียนอ่อนส่งไปเสร็จแล้วคนจีนก็ไม่ซื้อกินเพราะว่ามันอ่อน ตลาดมันก็ไม่เดินพอไม่เดินราคาก็ตกพอมันตกก็จะมีปัญหาถึงพี่น้องเกษตรกร ผมเลยมีความตั้งใจในฐานะที่ผมเป็นลูกชาวสวนเป็นลูกเกษตรกรว่าผมมีความตั้งใจ ที่จะแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนอ่อนให้ได้จริงจังนะครับผมก็เลยเป็นคนก่อตั้งทีมเรียบเกี่ยวนะครับเพื่อจะมาปราบพวกค้าทุเรียนอ่อนที่ทำลายพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับ ผมทำงานอย่างจริงจังนะครับเอาจริงเอาจังตีหนึ่งตีสองผมอยู่ในโรงทุเรียนปราบทุเรียนอ่อนปีแรกชาวสวนชี้หน้าด่าผมเลย นะครับว่าตัวเข้มแบบนี้ไม่ได้ขายทุเรียนสักทีนะครับ แต่เชื่อไหมครับพอปีถัดไปหลังจากที่เราทำงานจริงจังราคาทุเรียนไม่ตกแถมยังราคาดีดขึ้นนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยราคาทุเรียนในตลาดจีนสูงมากและคนจีนมีความเชื่อมั่นในทุเรียนไทย ตอนนี้ราคาทุเรียนนอกจากไม่ตกแล้วยังดีดขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือผลจากการที่เราทำงานอย่างจริงจัง นะครับ แต่ การทำงานอย่างจริงจัง นะครับมันก็ไปขัดผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์นะครับ ผมจึงถูกย้าย นะครับถูกย้ายคำสั่งย้ายฟ้าผ่านะครับท่านก็คงทราบดีนะคำสั่งย้ายฟ้าผ่าเอาผมไปเก็บไว้ในกรม นะผมก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับไม่ใช่ลาออกเพราะน้อยใจว่าถูกย้ายแต่ลาออกเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของข้าราชการครับ แต่หลักลาออกมาแล้วเนี่ย ด้วยอุดมการณ์นะเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ ผมก็มา ทำหน้าที่ นะครับนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเครือข่ายพิทักษ์ทุเรียนไทยเพราะผมเห็นว่าตอนนี้เราเหลือทุเรียนพืชเดียวที่เป็นพืชอนาคตเป็นความหวัง ของคนตราดของคนภาคตะวันออก และก็คนของประเทศไทยอีกหลายคนที่กำลังจะปลูกทุเรียนนะครับเราจะต้องส่งต่ออาชีพทุเรียนการปลูกทุเรียนให้กับลูกหลานเราต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึงมีความตั้งใจว่าถ้าผมเข้ามาอยู่ในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นผมจะทำทุเรียนของที่ตราดให้เป็นเกรดพรีเมียมแล้วไม่มีทุเรียนอ่อนผมจะตั้งด่านตรวจทุเรียนอ่อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรถคอกที่เข้ามาตราดผมจะให้เช็คอินก่อนว่าจะเข้าไปตัดทุเรียนที่สวนใครก่อนกลับให้เช็คเอาท์ออกว่าจะไปส่งโรงไหนนะครับเราจะทำทุเรียนตราดนะครับให้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกครับ ผมมีเหตุผลข้อที่สองนะครับว่าตราดจะเป็นได้มากกว่านี้ เราจะเป็นการเมืองท้องถิ่นที่ดี การเมืองที่โปร่งใส ไร้โกงแล้วก็ตรวจสอบได้ นะครับ นะเราจะทำการเมืองนะครับ เราจะมีช่องทางแอปพลิเคชันหลายๆช่องทางนะครับให้พี่น้องประชาชนเข้ามาตรวจสอบ นะครับเข้ามาตรวจสอบการทำงานของ อันถ่ายทอดสดการประชุมสภานะครับหรือแอปพลิเคชันตรวจสอบการโกงนะครับ เราจะทำการเมืองท้องถิ่น ให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับโดยผมจะ ตั้งสภาพลเมือง นะครับ สภาพลเมืองขึ้นมาให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงาน แล้วก็สามารถตรวจสอบได้เพราะการเมืองท้องถิ่นไม่ใช่ของใครคนหนึ่งแต่เป็นของพี่น้องชาวตราดทุกคนครับ สภาพลเมืองตั้งขึ้นมาแน่นอนนะครับถ้าผมได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับ สิ่งสำคัญครับพี่น้องครับผมจะการเมืองท้องถิ่นนะครับให้เป็น อบจ.เพื่อปากท้องและการทำมาหากินของพี่น้องครับ เศรษฐกิจของจังหวัดตราดเราขับเคลื่อนด้วยสี่เสาหลัก ก็คือการเกษตร ประมง การท่องเที่ยวและการค้าชายแดน นี่คือสี่เสาหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดตราดนะครับ ถ้าผมเข้าไปนะครับมีโอกาสเข้าไปสิ่งที่ผมจะทำนะครับผมจะตั้งกองเกษตรและประมง กับกองการท่องเที่ยวและค้าชายแดนเพื่อมาดูเศรษฐกิจสี่เสาหลักตรงนี้ครับ ผมทำงานเป็นทีมนะฮะแล้วก็มีการคิดนโยบายก่อนที่เราจะมาอาสามาทำตรงนี้ เรามองศักยภาพของจังหวัดตราดเรามองสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะเห็นเราจึงคิดนโยบาย นะครับออกมา นโยบายของทีมอบจ.ตราดก้าวไกลมีทั้งหมดสี่สิบข้อ สี่สิบนโยบาย นะครับเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองนะครับเป็นเรื่องเป็นเศรษฐกิจเป็นเรื่องสังคมเยอะมาก วันนี้ นะครับพี่น้องทุกคนไปดูนโยบายของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างท่านพอใจนโยบายตรงไหนนะครับท่านติด สติ๊กเกอร์นะครับ ท่านอยากจะเห็นนโยบายตรงไหนเพิ่มเติมท่านบอกพวกเราได้นะครับเราจะทำนโยบาย ตรงกับความต้องการของท่านจริงๆนะครับเป็นนโยบาย ที่ทำจริงนะทำได้จริงนะครับไม่ใช่นโยบายเพ้อฝัน แล้วเราจะมีรถแบบการทำงานว่าในหนึ่งร้อยวันที่เราเข้าไป นโยบายไหนจะทำทันที หนึ่งปีทำอะไรสำเร็จ หนึ่งสมัย ทุกนโยบายต้องบรรลุผลนะครับจะมีรถแบบการทำงานที่ชัดเจนผมยกตัวอย่างนโยบายที่สำคัญ นะครับเราเป็นเมืองเกษตรกรรมปีที่ผ่านมาพี่น้องชาวสวนเราประสบภาวะภัยแล้ง น้ำไม่พอและปัญหาน้ำไม่พอจะหนักรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกที่ไปที่ไหนก็มีแต่สวนทุเรียนเกิดขึ้นมามากมาย นะครับต่อไปต้องแย่งน้ำกัน นะครับ นโยบายสำคัญของผมนะครับในฐานะที่เราเป็นลูกเกษตรเป็นลูกชาวสวน คือเรื่องน้ำครับเรื่องน้ำนะครับเป็นสิ่งที่อบจ.สามารถที่จะทำได้ โดยการวางโครงข่ายท่อน้ำไปยังพื้นที่จากแหล่งน้ำสู่แหล่งผลิตให้ทั่วทั้งจังหวัดนี่คือนโยบายที่จะเดินหน้าทันทีครับ ตราดเป็นเมือง ผลิตผลไม้ส่งออก นะครับถ้าผลไม้ของเมืองตราดส่งออกไป แล้วมีคุณภาพดี จะส่งผลดีกับผลไม้ทั้งประเทศยกตัวอย่างเช่นทุเรียน จังหวัดตราดมีผลผลิตทุเรียนอยู่หนึ่งแสนตัน ถ้าหนึ่งแสนตันมันออกไปตลาดจีนแล้วมันแก่กินอร่อย มันจะส่งผลกับทุเรียนของจันทบุรีของระยองของชุมพรของสุราษฎร์และของทุเรียนทั้งประเทศครับ เพราะฉะนั้น เราจะทำผลไม้ของตราดให้เป็นเกียรติพรีเมียมด้วยแบรนด์จังหวัดตราดของเรา นะครับให้สร้างชื่อเสียงให้ได้นะครับเราจะมีนโยบายเรื่องตลาดเกษตรกร ผลผลิต มังคุดเงาะที่ตกต่ำก็จะแก้ได้ด้วยนโยบายของพรรคก้าวไกลก็คือเรื่องของสุราก้าวหน้าอบจ.ตราดจะตั้งโรงงานแปรรูปผลไม้เป็นสุราก้าวหน้านะครับอันนี้เป็นนโยบายที่เราจะทำนะครับ เราจะให้ ความสำคัญกับพี่น้องชาวประมงนะครับคืนชีวิตให้กับชาวประมงแล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรประมงนะครับให้กลับคืนมาให้พี่น้องชาวประมงนะครับมีชีวิตกลับมาเหมือนเดิมครับ นโยบายที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะในเวทีนี้ผมคงพูดสิบฉบับไม่หมดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะจังหวัดตราดเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะเข้าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องการสาธารณสุขนะครับเราจะยกระดับรพสต นะครับ ให้เป็นซุปเปอร์ปฐมภูมิ นะครับทุกวันนี้ถ้าเราไปโรงพยาบาลตราดผมเคยไปโรงพยาบาลตราดตาเป็นกุ้งยิงครับตาเป็นกุ้งยิงผมไปโรงพยาบาลตราดตั้งแต่แปดโมงเช้ากว่าจะกลับบ้านได้บ่ายสามครับ แต่ อบจ.ตราดเราจะไปรับโอนรพสตแล้วยกระดับเป็นซุปเปอร์ปฐมภูมินะครับพี่น้องไม่ต้องเดินทางมาถึงในโรงพยาบาลตราด แต่ใช้บริการในท้องถิ่นได้นะครับเรามีรูปแบบการทำงานที่ชัดเจนนะครับเรามีเรื่อง อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมสงสารมากสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ่อไร่หนองบอนท่ากุมสตอนะครับต้องผจญกับปัญหาเรื่องของ ช้างป่า นะครับแล้วนับวันมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นปัญหาที่แก้ยากมาก นะครับผมและทีมงานได้คุยกันแล้วเรื่องที่เราแก้ได้ นะครับด้วยแอปพลิเคชัน ตราด นะครับ Smart City นะเราจะเอาแอปพลิเคชันเข้ามานะครับแล้วทำการแจ้งเตือนผ่านมือถือนะครับนอกจากนี้เรื่องของรั้วกันช้างนะครับที่มันเป็นมาตรฐานที่เราใช้จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องช้างป่า ของเราให้ได้อันนี้คือความตั้งใจนะครับ ตราดจะเป็นได้มากกว่านี้ นะครับ เพราะทีมงานอบจ.ตราด จะถูกบริหารงานด้วยคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นเวทีของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ควรจะได้กำหนดอนาคตของเขาเองคนรุ่นใหม่นะครับจะมาวางรากฐานต่างๆคนนี้เพราะนั้นวันนี้ มันเป็นมิติใหม่ของการเมืองท้องถิ่น นะครับผมอยากจะนำเสนอ นะครับ ให้นักผู้บริหารในอบจ.ตราดนะครับที่เป็นทีมบริหารของผมเนี่ยนะครับ ต่อได้เสนอต่อพี่น้องประชาชนให้รู้ว่า ถ้าอบจ.นะครับตราดก้าวไกลได้บริหารเนี่ย จะมีใครเป็นผู้บริหารบ้าง ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับ เพราะว่าตำแหน่งบริหารเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นการตอบแทน ผลประโยชน์ทางการเมือง แต่เราเป็นพรรคก้าวไกลเราไม่มีผลประโยชน์อื่นใด เพราะนั้นเราทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้เอาตำแหน่งไว้เพื่อตอบแทนใครทั้งสิ้นแต่เราเอาตำแหน่งมานะครับให้ประชาชนรู้ว่าจะมีใครเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับและมีใครบ้างผมขออนุญาตแนะนำทีมผู้บริหารของผมขอเชิญขึ้นบนเวทีครับ นี่จะเห็นว่าเป็นเวทีของคนรุ่นใหม่นะครับ คนแรกนะครับขอแนะนำว่าที่ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่จะมาดูแลด้านเศรษฐกิจ นะครับเขาจบวิศวกรรมโยธาเกียรตินิยมอันดับสองจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นอดีตรองประธานหอการค้าจังหวัดตราด เป็นอดีตประธานคณะกรรมการผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ นะครับ เป็น ผู้บริหารในเครือตราดมั่นคงนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจตุพัฒน์เลิศสหกุลครับ อันนี้ต้องเรียกเขาว่ารองแชมป์นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแชมป์ชื่อแชมป์นะครับแต่หลังจากนี้ไปจะเป็นรองแชมป์นะครับ นะครับผมขอแนะนำว่าที่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่จะมาดูแลงานด้านสังคม เขาเป็นอดีตนักกีฬาเยาวชน ของจังหวัดตราดนะครับ จบ จบด้านประชาสัมพันธ์ทางด้านนิเทศศาสตร์จากมหาลัยหอการค้าปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นเกษตรกรชาวสวนผลไม้ และเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดยังในปัจจุบันอยู่ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ ยศพัฒน์ ซื่อจงพัฒน์หรือสจตู้ครับ บางทีเราอาจจะเรียกแต่เฉพาะชื่อเล่นกันนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่ง ว่าที่เลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดในทีมของพรรคก้าวไกล ชื่ออาจจะเป็นตำแหน่งเลขาเลขานุการ นะครับนายกนะครับแต่ ผมไม่ต้องการเลขานะผมต้องการคนที่จะมาขับเคลื่อน เสาหลักสี่เศรษฐกิจเสาหลักของผมนะครับคนที่จะมาดูแลการท่องเที่ยวนะครับเขาเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการท่องเที่ยว อยู่ในอุตสาหอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะทำเป็น organize นะครับจัดงานเคยอยู่ใน วงการท่องเที่ยวมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาโท รัฐศาสนศาสนประศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยบูรพาขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสิริวัลจันทวงศ์ครับ เราอาจจะรู้จักเขาในคุณเอ๋ฟ้าใส นะครับเอ๋ฟ้าใสนะครับตอนนี้ก็เป็นคณะกรรมการพิสขับของจังหวัดตราดอยู่นะครับอันนี้จะมาดูแลงานท่องเที่ยว ว่าที่ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะมาดูแลเรื่องการ ประมงและการค้าชายแดนนะครับ เขาจบการศึกษาระดับปริญญาโทบริหารธุรกิจอาหารจากมหาจากวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นประธานคณะกรรมการ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ เป็น ผู้ประกอบการนะครับ น้ำปลาตาสามกระต่ายขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทศพลเครือลอยครับ นะครับหรือว่าน้องอาร์มนะครับ คนต่อไปนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กนะครับแต่ใจไม่เล็กนะครับ อันนี้ก็จบการศึกษารัฐศาสนประศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีนะครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้ประกอบการสวนผลไม้ สวนผลไม้อินทรีย์นะครับแล้วก็ทำธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับทำ เปิดร้านเปิดสวนนะให้คนเข้ามาชิมผลไม้นะครับคนที่จะมาดูแลเรื่องการเกษตรนะครับการเกษตรของทีมอบจ.ตราดนะครับปัจจุบันเป็นเลขาธิการ Young Smart Farmer ของจังหวัดตราดเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตราดแล้วก็เป็นสมาชิกสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ภาคตะวันออกขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกาญจนาสิริเล็กหรือน้องบิวครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับในทีมบริหารวันนี้ นะผมภูมิใจมากนะครับที่ได้เข้ามาร่วมทีม เพราะว่านโยบายเรื่องสาธารณสุขเป็นเรื่องที่สำคัญมากเราใช้คนถูกกับงานนะครับ เขาจบการศึกษาด้านเภสัชนะครับจบเภสัชจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับแล้วก็เปิดร้าน ขายยาชุมชนนะครับอยู่ที่เกาะช้างนะครับ เป็นเลขาเลขานุการคณะทำงาน Wellness Tourism นะครับของจังหวัดตราดเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดเป็นคนที่ริเริ่มนะครับเรื่องของ Wellness Tourism ของจังหวัดตราดนะครับเขาเคยเป็นอาจารย์นะครับ สอนเรื่องของ เภสัชชุมชนนะครับที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทรงธรรมสุรินตะครับหรือหมอยนต์ ครับ นี่คือทีมบริหาร อบจ ของพรรคก้าวไกลอบจ.ตราดของพรรคก้าวไกลนะคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา ทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับพวกเรานะฮะจะทำงานกันเป็นทีม แล้วเรามีความ มั่นใจ ว่าเราสามารถทำตราด ให้เป็นไปได้มากกว่านี้ นะครับพวกเราทุกคนนะครับจะทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มที่นะให้พี่น้องประชาชนชาวตราดนะครับ ขอให้ไว้วางใจพวกเรานะครับ ให้ไว้วางใจทีมบริหารอบจ.ตราดก้าวไกลนะครับ สุดท้ายนะครับจะฝากไว้ก็คือ เกษตรและเกษตรประมงก้าวหน้า การค้าการท่องเที่ยวก้าวไกล คนตราดมีอนาคตสดใส เลือกก้าวไกลบริหารอบจ.ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ